ชีวิตแม่ค้า ผ้ามัดย้อม มาเปิดร้านแล้ว ชีวิตประจำวัน มาเปิดร้านขายของ ร้านอื่นยังไม่ได้เปิดเลย เรามาเปิดก่อน เราเป็นคนตรงต่อเวลา เปิดละ เห็นไหมเรามาก่อนใครเลย เปิดร้านนะคะ ตอนนี้ก็จะไปชวนเพื่อน ไปไหว้ศาล ศาลพระพรหม จะได้ขายดิบขายดี ตอนนี้กำลังจะไปตามเพื่อน ไปไหว้ศาล กัน พอดีเพื่อนมาแล้วเพื่อนโบกมาแล้ว เนี่ยเพื่อนน่ารักไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้จะไปไหว้ศาลกันนะคะ
จะไปไหว้ศาลพระพรหมค่ะ
ก่อนก่อนขายของกัน ตอนนี้เรากำลังเดินไปกัน
อ้าว คุณมาขาย สวัสดีค่ะ
มาบ้านนู้นมาบ้านนู้น
อ๋อ บ้านไหน
เออเงินทองอยู่ร้านนี้ไปไหนกันเนี่ย
บ้านไหนบ้านนี้
บ้านน้องโอบ้านพี่โอประกิต
อ๋อ
อะไรอะวันนั้นน่ะถ่ายคลิปทำไม
ถ่ายว่าจะไปไหว้จ้ะเนอะ ไม่ต่อแล้วเอาเต็มเต็มเลย
เอาเต็มเต็ม
สามสี่นาทีเลย ให้ถึงนู่นเลย มาเปิดร้านกันเนาะเปาะเนาะ
อืม อืม
ชีวิตแม่ค้าอย่างเงี้ย
ประตูประตูเปิดหรือยัง
เปิดแล้วมั้ง
เออเปิดแล้ว เปิดแล้ว
เปิดแล้วประตูเปิดแล้ว พอออกมาจากหน้าห้างนะ มันก็จะมีร้านค้าเขาเตรียมก็จะมาขายของกัน เห็นไหม ตอนนี้เรากำลังจะไปไหว้ศาลกัน แดดดีจังเลยเนาะ แดดร้อนเมื่อวานนี้ฝนตก วันนี้แดดออก ใกล้แล้วใกล้ถึง เขาเรียกว่าศาลประจำบิ๊กซีเนาะ
เออ ศาลพระพรหมบิ๊กซี
ศาลพระพรหมบิ๊กซี
ให้เขาไหว้ก่อนนะ
ไม่เป็นไร ครบสี่นาทีแล้ว นี่ใกล้ถึงแล้วค่ะ ศาลพระพรหมบิ๊กซีลพบุรี ตอนเช้าเขาก็จะมาไหว้กันทุกวัน จะทำให้ขายดิบขายดี ขายหมดขายเกลี้ยง มาถึงแล้วนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ